โย่สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jason Th นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Kingdom Rush Origins กัน แต่ก่อนที่เราจะไปด่าน ด่านต่อไปอะ Rock Henge หรือเปล่า เนี่ยด่านนี้ Rock Henge เราจะขอพูดคุยอะไรกันนิดนึงก็คือ ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าการบ้านมันเยอะมากเลย วันนี้เนี่ยก็เพิ่งทำเสร็จตอนนี้ ทุ่มสิบเจ็ดกลับมาจากโรงเรียนประมาณเกือบห้าโมง กินข้าวไม่นับ เอ้ย กินข้าวนับก็ไปประมาณสามสิบนาที นี่การบ้านเยอะจริงๆ แล้วก็นะมีโอกาสเล่นแล้วก็เล่นกัน แล้ววันนี้เราก็จะใช้ คาชา เป็นพิกซี่ แต่เราจะเรียกว่าคลิกซี่ เพราะเราติด อาร์ โอ วี มากเกินไป แล้วเราก็ชอบใช้คลิกซี่มากเกินไป นะเจ๊นี่อะไรเนี่ย อ่ะช่างมันเถอะ ก่อนนะครับ เราก็จะลองใช้นี่ดู แล้วก็มี skill อะไรเนี่ย อ๋อ ฮิวเลือด แล้วก็เรียก Pixie Warrior แล้วก็ อะไรเนี่ย เออ ปล่อยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มี Pixie Curse แล้วก็มี Fairy Dust อัปเกรดก็อัพได้แค่เนี้ยป่ะ ไปกันเลย Rock Henge เคยอัดไปแล้วรอบนึงแต่ว่าแบตหมด เป็นอะไรที่อนาถมาก เมื่อเช้านี่เอง วันที่อะไรเท่าไหร่ไม่ระบุ แค่เมื่อเช้านี่เอง ดนดนดนอ่านี่ไง ตอนนี้เขาบอกว่า เจ้าหญิงเอล บินไปจาก อาณาจักรลีนิเลีย หาความช่วยเหลือ แล้วก็บอกว่า ในขณะที่กองทัพเอลนั้นกำลังกำลังเข้าป่าแฟรี่ แล้วไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เนี่ยก็บอกว่า มาหาที่ที่ปลอดภัยกันเถอะ แล้วนี่ก็บอกว่า ดูสิแท่นศิลา ไม่รู้ว่าชายแปลว่าอะไร แต่เราจะแปลว่าแท่นศิลา แล้วบอกว่า นี่ไง รูนของพวก เทพารักษ์เนี่ยจะปกป้องที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ไม่ใช่ของพวกเทพารักษ์ นี่มันของพวกทวายไลท์ แล้วก็เรียบร้อย นี่ไงได้อาร์คดรูดเห็น ก็เกี่ยวกับ เวทมนต์ธรรมชาตินะ ฝั่งนี้จะมีฮาร์เรเซอร์สิบตัว เอา กัญชาตรงนี้ เอาคลิกซี่มา นี่อะไรเนี่ย กิน กินเปลืองมาก กินไม่หมดก็โยนทิ้ง เราก็มีไอ้คล้ายๆเห็ดอะไรสักอย่าง อะไรฮาร์เรเซอร์สิบตัว เราจะตั้งกันไว้ตรง ตรงนี้ดีกว่าเผื่อมีทางมาจะได้กันได้ด้วย Mystic Days มาเลย Harasser นี่ Archer อะไร Archer Arbor Hunter Arbor Arcanist Days อ่ะคลิกซี่ไปเลยคลิกซี่ ย่าบุกตีมัน มันโยนกิ่งไม้หรือเปล่า เหมือนมันจะโยนกิ่งไม้นะ เออ น่าจะโยนกิ่งไม้อะ ไม่ คลิกซี่จะตายแล้ว เป็นการตายครั้งแรก โจมตีซะ โอ้ มีตัวหลับด้วยเมื่อกี้ Harasser หนึ่งตัวหลับ ด้านล่างมี Sword Spider ตรงนี้ก็มี Harasser อ่ะ สายฟ้าฟาด คลิกซี่เราตีแค่หกถึงสิบสองเอง น่าจะเอาอาริแวนมาเว้ย เรามาดูกันเถอะ Harasser รู้สึกว่าถ้าตีสองตัวเนี่ยมันจะแบ่ง damage กัน ไม่ชอบเลยว่ะ นี่อันนี้จะโหดกว่า ต้องรีบอัพไปเนี่ยสามร้อยด้านล่างก็ป้องกันเหมือนกัน ตีเลยพวก Harasser สี่ตัว Sword Spider สิบหก โอเค ด้านบนยังไม่มีตัวอะไรแปลกๆ Sword Spider ตีแรงนะเนี่ย ปล่อยพลังตดเหม็น Sword Spider ตีเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบหรือเปล่า โอ้แปดถึงสิบสอง ก็ไม่แรงมาก แต่ก็ถือว่าแรง นิดหน่อย Harasser มาพร้อมกันสี่ตัวแล้ว ต้องใช้พวก Stone Circle บ้างนะเนี่ย พวกนี้เนี่ย ที่มันโยนหิน ไม่ค่อยได้ใช้ ปล่อยพลังจ่าตด เฮือ โอเค มีตัวอะไรมา เอ้า นี่ไง คัตโรส มันบอกว่าวิ่งเร็ว ตีเร็ว แล้วก็ตีแรงด้วยนะ แล้วก็โยน โยนได้ด้วย นะ เห็นไหม โยนได้ แค่นั้นเขาก็โหดแล้ว หลับซะ โอเค ก็หลับไปส่วนหนึ่ง อ๋อ ไม่ โอเค เราป้องกันที่นี่ ว่ามัน อุ๊ย คัตโตรสมารัวๆกองทัพไปตีมัน อย่างน้อยเราก็มีกองทัพที่สามารถคอยป้องกันได้ คัตโตรสมาเยอะจริงๆ Sword Spider สิบตัว Harasser เก้าเลยเหรอ ไม่เยอะไปเลยจ้า Sword Spider สิบเอ็ด โอเค เราต้องพร้อมทุกเมื่อ ทุกสถานการณ์ ทุกเวลาทุกสถานที่ ทุกอย่าง โอเค Harasser เดินมาแล้ว ปล่อยพลังตด ตดนี่มันติดพิษด้วยเนี่ย เป็นพิษที่แย่ด้วย ตัวนี้เป็น Bladesinger เราจะไม่อัพ เพราะเราต้องการให้พวกนี้ยิงธนูได้ เพราะ Bladesinger เขายิงไม่ได้ ใครๆก็รู้ โอ้ แหลกจังเลย อย่างน้อยก็มีผง fairy ทำให้ศัตรูหลับได้ หลับซะ เรียบร้อย แล้วก็รอมันตี แค่นั้นแหละ ตีกากมากเลย ตีช้านะ ฟาด เยี่ยม ฟิกซี่ฟาริเออร์เลือดแค่สามสิบ แต่ฮิวเลือดได้วะ ด้านบนมี Harasser กับคัตโรส คัตโรสและ Harasser มาเยอะเนาะ ไม่เป็นมิตรแถมยังมาเยอะ เออ ไอพวกคัตโตรมันเข้ามาทางนี้ได้ด้วยนะ อันตรายมากขอบอก โอ้ มาเยอะ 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 อ้าว ใช้ skill ผิด ไม่ ไม่ชอบเลยเวลาใช้ skill ผิด มันทำให้หัวร้อน วายมากัส ยิงมัน ย่า ปล่อยพลัง กินตด มาเยอะนี่ก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ Hoplite สาม Cutthroat เจ็ด Hoplite คืออะไรอะ อยากรู้นะ มาแค่ฝั่งนี้ด้วย Hoplite โอ้ เรียกพวกมาได้ด้วย เอ้ย นี่โคตรโกง แต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะเรียกมันตอนไหน เราจะลดลดเลือดให้มันให้ได้เยอะที่สุด ยิงมันเลยวายมากัส อันนี้อะไรเนี่ย โอเค อันนี้อะไร โอ้ ระเบิด ยิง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  โอ้ เรียกพวกไปทางนู้นหมดเลย นิสัยไม่ดี ไม่ต้องห่วงเราสู้ได้ อืมอืมอืม เจ็ดส่วนสิบห้าเอง อีกประมาณครึ่งทาง โอเค นี่อะไร ออฟไลน์ฮาร์เซอร์ คาโตรสิบเจ็ด ฝั่งอื่นไม่มีตัวอะไรเลย ลองบ้างดีกว่า สร้างทหารไว้ตรงนี้ กัน กันให้ด้วย แล้วเท่าไหร่เนี่ย โอ้คาโทษเลือดร้อยยี่สิบ นี่มาแล้วจ้า เมนเฮอร์เซอร์เคิล สามสิบสามถึงห้าสิบห้า ตีโคตรแรง แรงแรง ตูมตูมสายฟ้าฟาดตูมตูมโอ้โห เกือบตายแล้วไอ้นั่น เรียบร้อย อือฮือ ระเบิดตาย ที่เอาทหารมาไว้ตรงนี้ก็เพื่อจะอัพให้มันเป็นนักดาบ โอซอสสไปเดอร์ สามสิบสาม ฮอปไลท์สามด้านบน ตรงนี้คัตโรสแปด ใช้ skill ผิดอีกแล้ว ด้านล่างครับ มากันเต็มครับ งานนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละ อัพ skill อันแรกเพื่อความโหด เพราะมันยิงธนูระเบิดได้ แต่ไอ้พวก spider ก็มีโอกาสตายสูง ตูม โอ้โห ไม่ตาย <laughs> ฮอปไลท์มาแล้วด้านบน เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เรียบร้อย อุ๊แหลก เหมือนมัน slow motion เลยเว้ยเมื่อกี้ ทำไมมาลุมกันตรงนี้เนี่ย โอเค เราจะเอาไปนี่ Eldritch Doom มันบอกว่าทำลายศัตรูระเบิดอะแล้วก็ ก็คือระเบิดศัตรูอยู่รอบๆก็โดน damage ด้วย ก็ดีนะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้ขี้เหร่โอเค เหลือแต่พวก Sword Spider อันนี้อะไร Hoplite สาม Cutthroat ยี่สิบ Hoplite สาม ปล่อยมาเลยไม่พวก ปล่อยมาเลย มันจะมาละ ช่างมัน ช่างหัวมัน นี่ไง Hoplite มาแล้ว อู้กองทัพ Hoplite กับ Cutthroat เยอะเหมือนกัน เฮ้ย Cutthroat มันจะผ่านไปได้แล้ว แต่เราจะไม่ยอม นี่ อักดูดเห็นยังไม่ได้อัพเลย สิบแล้วเนี่ยยังไม่ได้อัพเลย ด้านล่างนี้ก็ยังไม่ได้อัพ สร้างไว้เล่นๆ เพื่อความสบายใจ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารพวก ไอ้พวกไอ้นี้ก็โยนไปสร้าง damage ให้ได้มากอยู่ อย่างน้อยบางตัวก็เกือบตายแล้วกัน อู้โอ้ยังอัพไม่ได้เว้ย อัพได้แล้ว อาร์คดรูด สามสิบสามถึงห้าสิบห้าแต่ตี fast ก็ดีนะ เด็กมีได้ด้วย แล้วก็มีอะไร เคิร์ส โอ้ Amazing มันบอกว่าจะสาบศัตรู แล้วมันบอกว่าให้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทั้งหมดที่มัน ไม่รู้ว่า damage อะไรสักอย่างของเรานี่แหละ ไปโดนศัตรูตัวอื่นด้วยมั้ง ไม่เข้าใจเว้ย โอ้ Web Spitter ว้าว ยิงใหญ่ด้วยเว้ย สไปเดอร์แมนเว้ย กดผิด อ่ะเว็บแล้วเรียบร้อย โอ้ยด้านล่างมี Harasser ทางขวามี Harasser ลืมดู เดี๋ยวมันก็ตายหรอก อ่ะเสกหมีกันเสกหมี เสกได้สองตัวเว้ย หมีเท่าไหร่เนี่ยโอ้สองร้อยห้าสิบตีต้อง ตีต้องแรงนั่นน่ะ ไม่ธรรมดานี่ แล้วก็มี เกาะโล เดี๋ยวเอามากันตรงนี้เออเรียบร้อย แถวนี้เป็นแหล่งชุลมุนทหาร Harasser แปดตัว Hoplite สาม Cutthroat หก แล้วก็มี Cutthroat ยี่สิบ ปล่อยมาเลย เราไม่กลัว อุ้ย Cutthroat เฮ้ย โอ้ไม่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  มันเข้ามาได้มีทางเข้า น้องๆคอยป้องกันนะจ๊ะ นี่ไงมาแล้วทางเข้าเนี่ย เราก็ต้องคอยตีมัน แหลกมากเลย โอเคเราอัพแล้ว Eldritch Days จะได้แบบตีแรงขึ้นสักหน่อยนะ แหลกจริงๆเลย โคตรแหลก ฝั่งนี้มีคาโตสิบแปดตัว ฮอปไลท์สี่ โอ้ my god ฝั่งนี้เป็นอะไรเนี่ย คาโตยี่สิบสาม เป็นเวฟแห่งคาโตน่ะ มาแล้ว ปล่อยมาแล้วเรียบร้อย ตรงนี้เราเอาเป็นนักดาบที่สามารถพาลงสู่นรกได้ เกราะมีเดียม ซะด้วย ตรงนี้หมีกับพวกหมี มนุษย์หมีหมูกับมนุษย์หมีหมูเอ้ยหมีชื่อโยกิกับบูบูเว้ย ชื่อโคตรเท่ เท่ตรงไหนวะ ตรงนี้ต้องการกองทัพไว้กันก่อน ส่วนตรงนี้ก็ ก็มีกองทัพเหมือนกันเนี่ย เอาไปก่อน เพื่อความโหด ตูม โอ้โห ไอ้นี่โคตรโหดเลย อาร์คดรูท แต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้เคิร์สนี่ทำอะไรได้ ไม่เข้าใจ ตูม โอ้โห เสียเปล่านะเนี่ย อาร์คดรูทยิงมันโดนๆหน่อย นั่น ด้านบนนั่น ตูม เรียบร้อย ตายแล้ว Hoplite มาอีกตัวแล้ว น้องหัดอัพนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มา สเตอร์ คัตโรส ตีไปตีมาไอ้คัตโตรสนี่ก็ตายง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ด้านบนมีอะไรนะ โอ้ spider แมงมุม โอ้โห wave นี้เป็น wave แห่งแมงมุมนะเนี่ย แมงมุมมาทุกด้าน ไม่เหลืออะไรเลย เราต้องสร้างกองทัพด้านล่างไหมเนี่ย ระเบิด เออ ให้มันนอนหลับไปก่อน มาตีด้วย อู้ เวฟแห่งแมงมุม อู้ ระเบิด ซูมเรียบร้อย เอ้ย ไอ้นี่โคตรโหด อัพดีกว่า เพื่อความโหดนะจ๊ะ เพื่อความโหด ตูม เรียบร้อย นักธนูอาร์เคนนี่โคตรโหดเลย อาร์คดรูท เอ้ย อัพอันนี้บ้างดีกว่า ทำอะไรได้วะ อู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage อีกอันหนึ่งก็ อู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ รู้ละ หมายถึงว่ามันจะสาบศัตรูไว้หนึ่งตัว แล้วพอมันสาบปุ๊บ แล้วศัตรูตัว ถ้าศัตรูตัวนั้นโดนตี damage ที่โดนตีอ่ะ มันจะไปกับทุกตัวในเกมนี้ หรือเปล่า อาจจะใช่นะ ทุกตัวหรือตัวใกล้มันก็ไม่รู้ อ่า ปล่อยปล่อย พิษครับพิษ เกมนี้เขาบอกว่าแมงมุม แมงมุมทุกตัวนี้ มีผลกับพิษน้อยมาก ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะเนี่ย ลดไปตั้งสี่สิบ เลือด ลดเลือดไปตั้งสี่สิบ ไม่น้อยนั่นแหละ แต่เราก็ยังใช้อัน อันแรกไม่เป็นเอาอัพ assassin หรือ Bladesinger ว้าว โอเค wave สุดท้าย Hoplite เจ็ด Hoplite แปด Hoplite สาม Hoplite สอง ไม่มีแมงมุม มีแต่ Hoplite ไม่กลัวหรอก มาเลย หนึ่งตัวมาแล้ว พระเอกของเรา นอนหลับแล้วแล้วเรียบร้อย ตรงนี้ไม่ได้อัพอะไรเลยเนี่ย ยัง ยังสู้ได้ Hoplite หนึ่งตัวจะฆ่าพวกนี้หมดได้เลยเนี่ย ฮอปไลท์ตีเร็วเหมือนกันนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ออกมาแล้วทหาร กันมันไว้ก่อนนะพวก โอ้ ตรงนี้มาเยอะ ปล่อยเห็ดพิษเรียบร้อย ต้องตายด้วยสายฟ้า ตายกันยกหมู่ครับ สังหารหมู่ที่ยอดที่สุด ต่อไปใช้ Fairy Dust จะทำให้ทุกตัวหลับ เว็บนี้ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะจ๊ะ หนูน้อย เรียบร้อย หลับแล้ว ส่วนพวกสมี สมีหมูก็จัดการได้ ยังไม่จบเว้ย ไม่จบจริงๆว่ะ พวกฮอปไลน์นี่แบบ อู้เยอะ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 เกิน เยอะเกิน โอเค ได้เวลาปล่อยเห็ดพิษอีกรอบ ปล่อยเรียบร้อยเห็ดพิษ ตรงกลางนี่ฮอปไลน์เข้าเข้ามาสามตัวเลยเนี่ย ทางที่เหลือก็ปล่อยไปตามยถากรรม อ่ะ Fairy Dust หลับหน่อย เออ นอนหลับไป ดีต่อสุขภาพ ยังไม่พอเลยเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตายแล้วพวกนั้นน่ะ โดนลูกธนูไอ้นี่ นัดเดียวก็ตายแล้ว แต่ปัญหาคือมันจะไม่ยิงแล้วไม่ให้จบอย่างที่ โอ้ มาเยอะ มาเยอะ เรียบร้อยปล่อยเห็ดพิษ ตายหมดแน่ ตุ่ม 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 เรียบร้อย โอ้ มี มีแต่ตัวเดียว โยกิ บูบูตายแล้วไม่ แต่แล้วก็ผ่าน มันเป็นหมีที่เสกขึ้นมาจากอาคม ไม่ต้องห่วง มันจะไม่มีวันตาย ได้พอยต์มาสามดาว เอาไปอัพดีกว่า โชคดีจังเลย โอเคมาแล้ว อุ้ย กัญชานี่ก็เวลอัพแล้วเนี่ย เพิ่งรู้ อัพเลยดิ อัพอันนี้ อัพอันนี้ดีกว่า แล้วที่เหลือก็ เดี๋ยวถ้าได้มาอีกสามค่อยอัพอันนี้ โอ้ Fairy Dust อันนี้เซลเหรอ โอ้ โอ้ เซลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ อันนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าแสดงว่าโหด โคตรโหดเลย อ่านกันแป๊บนึง โคตรโหดเลยไอ้นี่ เวสแนนล่ะ อู้ โหดนะเนี่ย เวสแนนก็โหดเหมือนกัน นี่ไอ้นี่โหดสุด ดักแพ็ก ดีมอนครับ ก็ก็คือเวสแนนนี่เป็นบอสตัวร้ายภาคแรก มันก็คือมาอยู่ในภาคนี้ เดี๋ยว โอ้ มีแต่ตัวโหดๆเว้ย อู้ ฟินิก อู้ อู้ ฟอตตัส คิงดีนัส อันนี้อะไร เร็กซัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่า เอ้ย เดี๋ยวอัปเกรดก่อนสิ เออ พูดอะไรไปได้ ตบหน้าแป๊บ เกียร์จะอัพ obsidian ก่อน แล้วก็อัพ อันนี้กัน เน้นสองอันนี้ นี่อะไรเนี่ย โอเคครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ และกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ในอนาคตด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ร้อย sub อาร์ โอ วี มาอย่างแน่นอน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ว้าว